สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมช่อง bew nation วันนี้เรา พบกันอีกตามเคย อากาศเย็นๆหิมะตกหนักดูนี่เป็นภาพจริงนะเนี่ย ภาพจริงหนาวมากอะติดลบ 12 องศาวันนี้ นะครับ วันนี้จะมาทำ แชร์ประสบการณ์การต่อพาสปอร์ต ทั้งคนพาสปอร์ตหมดหรือใกล้หมด ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง วันนี้จะพาไปชม หากใครชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยไป
เธอไม่ใช่คนที่ควรรักเลย เธอไม่ใช่คนที่ควรให้ใจ ไม่ใช่คนที่ควรคิดถึงและฝันใฝ่เธอไม่ได้เป็นของฉัน และไม่ใช่คนที่ควรเผลอมอง ไม่ใช่คนที่ควรเผลอใจ ทุกเวลาที่เราสองคนได้ชิด